เกมหนึ่งค่ะมาให้ทุกคนได้เล่นกัน โดยครูจะแบ่งเป็น2ทีมนะคะ กลุ่ม A ทีนี้ครูมีข้อความอยู่ ข้อความหนึ่งค่ะ ให้ทุกคนนะคะ สลับกันเปิด แล้วก็มีหมายเลข1 ถึง 10ให้ทุกคนสลับกันเปิดหมายเลข โดยที่ในหมายเลขอะจะมีคำซ่อนอยู่ ใครที่หาคำที่มีความหมายแล้ว มาเติมในประโยคได้มีใจความสำคัญ ความเป็นประโยคที่สมบูรณ์คนนั้นชนะไปค่ะ คนที่แพ้ก็เรามีกิจกรรมพิเศษให้ทำพร้อมไหมคะ
พร้อมค่ะ
เริ่มค่ะ เลขอะไรคะกลุ่ม A เอาหมายเลขอะไร
สาม
สาม เสื้อค่ะ
เสื้อหนูนะเสื้อ
หนูนาเสื้อหนูเนี่ยได้ไหมคะมีความหมายไหมไม่ได้
ไม่ได้ ค่ะ
คุณบีค่ะ
เอาเลข10ค่ะ
ปากค่ะ
เพชรปากไม่ได้
เพชรปากอะไร
ไม่ได้
ได้ไหมคะ
ค่ะ ไม่
ไม่ได้
ไม่ได้
ได้ค่ะ
ค่ะ
โอเคอุ้ยเลขอะไรต่อคะคุณเมย์
ที่6ค่ะ
หกหก ช้อน
ช้อนไม่ได้ตัวใหญ่
โอ้
ตัวใหญ่
จะซ้อนกันไม่ได้นะคะ ทีวีค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
เลขห้า ทำไมอ่ะ
อุ้ย
เฮ้ย
เพชรปากกาบอก
ปาก อะไรอยู่ตรงไหนอ่ะ
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะทำไมอ่ะ
ค่ะ
เพชรปากกาหมวยได้เหรอ
ปากกา
ไม่ได้
ไม่ได้
เหลือ1 2 4 7 8 9ค่ะ
9ค่ะ
คำว่า
ปล
ปลา
ปลา
าค่ะ
อะไรคือปลาเอ่ย
หมู
เพชร
หนูนา
ปลา
ได้ไหมคะมีความหมายไหม
ไม่ได้
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้
ค่ะ
คุณบีค่ะ
เอาหนึ่งก็ได้ เฮ้ย
อะไรอ่ะ
ทำไมอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยใช่ไหม
เฮ้ยเพชรยุ่ง
ยุงค่ะยุงไม่ใช่ยุง
ยุง อ๋อยุง
ได้ไหม
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้เหรอ โอ้คราวนี้เหลือ2 4 7 8
7ค่ะ
7โอ้โห นี่นะแต่ใช่ไหมอะแผ่นเนี้ย
น่าจะ
น่าจะเหรอ
ดูหน้าวีหนูนิด
หวียังไงคะ
ไม่ได้ค่ะไม่ได้
ได้ไหมอะหนูนาหวีหนูนิดได้ไหมคะ
ไม่ได้ค่ะ
ไม่ได้ค่ะ
แล้วหนูเพชรหวีหนูหมวยได้ไหมอะ
ไม่ได้
แอบได้ค่ะ
แอบได้หวีอะไรกันก่อน ไม่ได้โอเค ทีวีเหลือ3หมายเลขเท่านั้น
เฮ้ยมันมีอะไรบ้างนะ
แบบ2 4 8คือแบบใกล้แล้วอ่ะอีกนิดนึง
สองสี่แปด
เอาอะไร
สี่ค่ะ
หนึ่งสองสาม
ฟันโอ้ย
ฟันในที่นี้ ทุกคนว่ามันควรจะมีความหมายเป็นบวกหรือเป็นลบคะฟันเนี่ย
ฟัน ฟัน
ฟันยังไง
ฟันฟันเลย
คนแบบ
โอ้ย
บอก
ฟันนะคะฟัน
อ๋อ
ฟัน โหแล้วสองหมายเลข พาชิงม ไม่ได้ไหนคะ
8ครับ
ถ้าหลงเข้าถูก สี่หนึ่งสองสาม ชะดึง
หนูนา
มีความหมายไหมคะคำนี้
มีค่ะแต่อุ้มไม่ไหวค่ะ
มี ทำไมอ่ะ
หนูนิดหนักเกินไป
เราได้ประโยคอะไรนะคะ
หนู
หนู
หนูนาอุ้ม
นาอุ้มหนูนี้
หนู
แล้วทุกคนอยากรู้ไหมว่าเลขสองอะมีคำว่า
อยากรู้ค่ะ
อยากรู้ ไม่ดูได้ไหมอ่ะ
อยากรู้
รู้เหรอโอเคชื่อคำว่าอะไรคะ
รู้ค่ะ
กอ
กอ
กอดกอดได้ปะ
ด
กอดได้
อ่านประโยคพร้อมกันค่ะถ้ารวม
เพชรกอด
เพชรกอดหมวย
ไหนทำท่ากอดสิ ตอนนี้เหรอคะ
มาแล้ว
หนูนากอดหนู
กอด
หนูนี้
นี้
แปลว่ากอดเติมได้ไหม
เติมได้
ได้ค่ะ
ได้ อุ้มเติมได้ไหมคะ
ได
ได้
้
ขอเสียงปรบมือหน่อยค่ะ ทีนี้เมื่อกี้กลุ่มไหนเปิดแผ่นป้ายได้ก่อนนะคะ
หมวยค่ะ
กลุ่มที่ป้านะคะ เดี๋ยวครูขออนุญาตนะคะขอช่วยมา ลบสักคนนะคะ
มาช่วยเป็นลูกทีมกัน
ได้ โอเคเนาะ
มาสอง
กลุ่มเมื่อกี้กิจกรรมพิเศษขอเสียงปรบมือให้เพื่อนนะคะ
ด่าไม่ได้ปกคอถูก
จับฉลากอะไรอีกคะ
เลขค่ะ
จะได้รางวัลจะได้รางวัลใช่ไหม
รางวัล
อยากได้รางวัลอยากได้รางวัลเดี๋ยวจะให้เพื่อนจับคนละหนึ่งค่ะ เดี๋ยวเพิ่งเปิดนะ โอเค ครูจะให้อยู่ตรงนี้เลยค่ะครูจะให้เพื่อนแต่ละคนนะคะใบ้คำที่อยู่ในกระดาษ รอเพื่อนเห็น
โห
ได้ไหม
ได้ค่ะ
โอเค เริ่มเลยค่ะ อะไรก่อน เป็นคำหนึ่งพยางค์ค่ะ
อะไรอ่ะ ผูกโบ มัด
มิมัด
เมื่อกี้ผูก
เมื่อกี้ ใช่ค่ะปรบมือค่ะเข้าไปนั่ง ต่อไปค่ะคำว่า
ห้องนอน
อะไรนะคะ
หาว
เก่งมากค่ะปรบมือค่ะ จากกิจกรรมเมื่อกี้อะค่ะที่เราได้เล่นมาทั้งหมดเนี่ยเราคิดว่า มันมีคำว่าอะไรบ้างคะ
กอ
ผูกอย่างตอนแรกเลยมีคำว่ากอดแล้วก็
อุ้ม
อุ้มอะไรอีกคะ
ฟัน
ฟัน
มีมะ
ผูก
ผูก
หาว
หาว
หาว ยุงอะไรนะคะ
ยุง
ยุง
แสดงออก
การแสดงออกมีอะไรอีกไหม ท่าทางการแสดงออกใช่ไหมคะแล้วคำที่ใช้ท่าทางหรือในการแสดงออกเนี้ยค่ะเราเรียกว่าอะไรคะ การสื่อสารชนิดของคำอะค่ะที่เราใช้ที่เราบอกว่าเนี่ยการกระทำก่อนคือการกระทำอย่างเงี้ยค่ะ คำกริยาใช่ไหม ทีนี้ แล้วถ้าสมมุติว่า ประโยชน์ของคำกริยาคืออะไรคะ เราว่าคำกริยาเป็นประโยชน์ยังไง
บอกให้รู้ว่าทำอะไร
อะไร
ทำอะไร
อยู่
ใช่ไหมแล้วถ้าสมมติว่าวันหนึ่งอะ เราไม่มีคำกริยาใช้อะ ทุกคนว่ามันจะเป็นยังไงคะ
ก็คงคุยกันไม่รู้เรื่อง
สื่อสารกันไม่รู้เรื่อง
ไม่รู้เรื่องใช่ไหมแล้วเกิดอะไรขึ้นอีก
เกิดปัญหาเนาะ
เกิดปัญหา
ไม่เข้าใจ
อันนี้คือสิ่งที่ทุกคนคิดถูกต้องไหมคะฝั่งนี้อะคะคิดว่ายังไง ถ้าเราไม่มีคำกริยาใช้เลยเราจะเป็นยังไงคะ
ให้การสื่อสารยากกว่าเดิม
ทำให้การสื่อสารยากกว่าเดิมเนาะถ้าทุกคนตอบมานะคะ เรามาพิสูจน์กันดีไหมว่าสิ่งที่ทุกคนตอบมามันจะใช่คำตอบที่ถูกไหมว่าถ้าหากเราไม่มีคำกริยาใช้จะเป็นยังไง ครูขอตัวแทนค่ะสองคน หนึ่งง่ายๆขอตัวแทนหน่อยเร็ว อ่านฝั่งละคนก็ได้ค่ะขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อย จะให้เพื่อนนะคะอ่านให้พวกเราฟังทีละข้อความนะคะแต่มีกติกาอยู่ว่า คำไหนที่เป็นคำกริยาหรือคำที่แสดงอาการนะคะ เราจะไม่อ่านเราจะไม่ออกเสียงแต่เราจะใช้อะไรคะ การ
ค่ะ
ใช่ท่าทางโอเคไหมคะ ใครจะเริ่มก่อนคะประโยคที่หนึ่งหรือสอง โอเคแอน
ฉัน ไป เฮ้ยไม่ได้
เดี๋ยว
มันเยอะมากเลยอ่ะ
ไปไม่ได้เหรอ
ได้
กิริยา
ไปไม่ได้
สิ ลองดูค่อยๆค่อยๆไปฉันอะไรคะ
ฉัน ฉัน
อ่านต่อค่ะ
ตู้เย็น
ฉันเอา
อะไรตู้เย็นไปตู้เย็น
ไปเปิดตู้เย็น
ฉันไปเปิด
ไปเปิดตู้เย็น
ได้
น้ำเปล่า ดื่ม
หยิบน้ำเปล่า
หยิบ ดื่มกินชี้
ชี้
เห็น
มอง
เห็น
เห็นน้ำเปล่าสองขวดแต่ฉันอยาก
อ่า
กิน
ดื่มเป๊ปซี่
ดื่ม
ฉันจึง หยิบ
ค่ะ
ปิด
เอาใหม่เอาใหม่เอาใหม่
ฉันจึงปิดตู้เย็น แล้ว เดิน
ร้านค้าทันทีไป
ไปที่
ไป
ใช่ ลองทวนประโยชน์สักรอบค่ะ
ฉันไปที่ตู้เย็น
ฉันไป
เดินเดิน
ฉันเดิน
เดิน
เดิน
ไปตู้เย็น
ไปที่ตู้เย็นเดินไปเปิดตู้เย็น
ตู้เย็นเห็น
เห็นน้ำเปล่า
น้ำเปล่าแต่
แต่อยากกินเป๊ปซี่
สองขวด แต่อยากกินเป๊ปซี่ก็เลยเดินไปที่ร้านค้าเดินไปร้านค้า
อ่า
ประมาณนี้ข้อความที่สองค่ะ
ตอนนี้ฉัน
หิว
มาก
อะไรนะ
หิว
หิว
ๆอยากข้าวผัดกะเพราหมู
อยากกิน
กิน
หมูสับ ปลาหมึกไม่ใส่ เอ้ยปลาหมึก
ปลาหมึกไม่
ไอ้
ไม่ใบกะเพรา เธอช่วย
เดิน
ซื้อให้ฉัน หน่อยได้ไหม เธอไปซื้อให้ฉัน
หมายทวนใหม่ค่ะ
ตอนนี้
เมื่อกี้พูดเพื่อนพูดว่าอะไรคะคำที่สอง
ตอนนี้ฉันหิว
ตอนนี้ ฉันหิว
มากๆอยาก
มากๆอยากกินข้าวกะเพราหมึก
กินข้าวผัดกะเพราหมู หมูสั่งข้าวหมึก แล้วก็
บ๊ายบาย
ไม่ใส่
ไม่ไปแล้วพอแล้ว
ไม่ใส่ใบกะเพรา เธอช่วย
อ๋อมัน
อันนี้เหรอคะ
เธอช่วยไปซื้อให้ฉันหน่อย
ช่วยไปซื้อให้ฉันหน่อย
ได้ไหม
ได้
ได้
เออโอเค อ่ะจากข้อความอะค่ะเดี๋ยวขอถามเพื่อนก่อนคนที่อ่านเรารู้สึกไงคะเมื่อกี้ที่ได้อ่านข้อความแบบนี้ไป
กิริยาเยอะมากเลย
รู้สึกไงอีกนอกจากกิริยาเยอะมากแล้ว
หิว
หิวแล้วเราเกิดความรู้สึกอะไรอีกคะในการอ่านอะ มันทำให้เรารู้สึกยังไงเวลาเราอ่านแล้วแบบ
อยากพูดเหรอ
อยากพูด
ต้องสื่อให้เขาเข้าใจ
อยากสื่อใช่
รู้สึกเข้าใจใช่ไหม มีอะไรอีกไหมคะ รู้สึกไงอีก โอเคก็ประมาณนี้ขอเสียงปรบมือให้ช่วยหน่อยค่ะ จากเมื่อกี้นะคะ แล้วคนฟังอะคะที่ฟังเพื่อนพูดออกไปอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกไงบ้าง
เดายากมาก
ต้องเดาท่าทาง
ต้องเดาแล้วมันเกิดความรู้สึกอะไรอีกอะนอกจากเราต้องเดาแล้วอะ
ก็ จะเข้าใจ
ยากมันยากมันไม่ค่อยเข้าใจ
ไม่ค่อยเข้าใจ
นะคะ
ต้องรู้สึกความรู้สึกของเขาว่าเขากำลังจะสื่ออะไรให้เราเข้าใจ
ใช่ไหมเราต้องรู้ว่าเขาต้องสื่ออะไรเขาเข้าใจ แล้วพวกเราทุกคนนะคะเคยมีเหตุการณ์บ้างไหมที่เราต้องใช้ ท่าทางหรือว่าใช้ภาษามืออย่างเงี้ยค่ะในการสื่อสาร เคยมีไหมเคยอะใครไหนขอลองเคยมีตอนไหนคะ
เออ เหมือน เวลาจะพูดแบบเหมือนอยู่ที่โรงเรียนแล้วก็เพื่อนส่งของอะไรมาให้จะพูดขอบคุณแต่รู้สึกว่ามันแบบไม่ควรพูดแบบแบบพยักหน้าอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ แล้วเพื่อนก็เข้าใจว่า
แสดงให้เพื่อนก็เข้าใจว่าแบบเราขอบคุณ
เราขอบคุณแล้วฝั่งเนี้ยค่ะ
ก็เป็นการสื่อสารกับระหว่างคนต่างชาติ
ค่ะ
การบอกทางการบอกอธิบายทางที่สถานที่ตั้งอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อ ค่ะ ค่ะใช้มือ
ใช้มือ
อ๋อค่ะ เราจะเห็นว่าแบบทุกคนก็เคยเจอใช่ไหมคะแล้วทุกคน คิดไหมว่า จะมีคนไหมที่เขาใช้ท่าทางในการสื่อสารอยู่ตลอดอะพวกเราคิดว่ามีไหม
มี
มีเขาคือใครอะคะ
คนบ้า
คนใบ้อะไรอีกคะ
หูหนวก
หูหนวกคนที่ไม่ได้ยินอะไรอีกคะมีไหม
ล่ามภาษา
ล่ามภาษามือ แล้ว ถ้าคนเหล่านี้ค่ะที่แบบที่เราตอบมาเนาะคนใบ้คนเนี้ยเราเรียกเขาว่าอะไรคะถ้าจะใช้คำนิยามกว้างๆเลย คนที่มีความบกพร่องทางไหนคะ
ทางการมอง
ทาง
ทาง
เห็น
ร่างกายเนาะ แล้วถ้าเราเห็นคนเหล่านี้ค่ะเรารู้สึกยังไงอะ
เขาคงใช้ชีวิตยากมาก
เขาคงใช้ชีวิตยากมากแน่ๆแล้วอะไรอีกคะเวลาเราเห็นเขาแบบ ทำพยายามสื่อสารหรือว่าพยายามจะพูดอย่างเงี้ยค่ะเรารู้สึกว่ามัน
เขามีความสามารถ
ช่วยเหลือ มีความสามารถ
ถ้า มองในมุมนึงเขามีความสามารถคือเขาก็พยายามสื่อสารกับเราด้วยท่าทาง
แล้วเนี่ยในช่วงต้นที่เราให้เพื่อนออกใบ้ใช่ไหมคะเราทั้งคนที่ใบ้แล้วคนที่เราที่ฟังอะค่ะเรายังรู้สึกว่ามันเป็นยังไงนะ ในการที่จะฝึกมันยากใช่ไหมการที่จะพูดออกไปให้คนได้รู้ใช่ไหมคะถ้าเราคิดว่าถ้าเขาอะค่ะที่ต้องใช้ท่าทางสื่อสารตลอดอะเขาจะ
ยากเรา
เกิดความรู้สึกยังไง อึดอัดแล้วก็อะไรอีก ลำบากมีไหม ก็ส่วนใหญ่ก็คือจะเป็นความรู้สึกที่แบบไม่ดีกับตัวเองถูกไหมคะรู้สึกลบรู้สึกแย่เนาะแล้วทีนี้ ถ้าเราเห็นอย่างเงี้ยค่ะเราว่าเราช่วยอะไรเขาได้ไหม ได้ไงคะ เพื่อนๆช่วยตอบก็ได้เพื่อนบอกว่าช่วยได้เราเห็นเขาเนี่ยเราช่วยได้เราช่วยได้ยังไงอ่ะ ให้ตังค์ให้สิ่งของหรือยังไงคะ หรือว่า
สื่อสารให้
อะไรนะคะ
ช่วยสื่อสารได้สมมติว่าเราไปเจอพอดีแล้วเขาต้องการอย่างเงี้ยแต่แบบ บอกแบบคนที่บอกเขาคนที่เขาไปอยู่แล้วไม่เข้าใจอะจะเข้าไปช่วยแบบพูดช่วยแบบ
อ๋อเพื่อนบอกว่าเข้าไปช่วยเขาให้เขาสื่อสารกับคนอื่นเข้าใจมากขึ้น แล้ว <coughs> ถ้า สมมตินอกจากการที่เราเข้าไปช่วยเขาแล้วอะเราคิดว่าการที่เราทำอะไรได้อีกไหม อาจจะฟังยากไปนิดนึง ถ้าสมมติ เรา เขาการที่เขาเกิดมาแบบนี้ค่ะเขาผิดไหมพวกเราว่าเขาผิดไหมที่เขาผิดทำไมเขาถึงไม่ผิด
ไม่
มันเลือกไม่ได้
เขาเลือกไม่ได้
เลือกเกิดไม่ได้แต่เขาเลือกที่จะ
ใช้ชีวิต
ใช้ชีวิตต่อ
ใช้ชีวิตให้ตัวเองได้ แล้วเหมือนอย่างกับพวกเราไหมคะพวกเราว่าพวกเราโชคดีไหม
เขา
โชคดีที่เราเกิดมา
เขาสมบูรณ์
ครบแล้วเราก็เลือกที่เราเลือกเกิดไม่ได้ถูกไหมคะทุกคนต่างกันมีความสามารถมีสิ่งที่ต้องทำต่างกันแต่เราก็สามารถที่จะเลือกเป็นได้แล้วเราก็เลือกที่จะให้ได้ให้ในที่นี้ของพวกเราพวกเราคิดว่าให้อะไรคะ
ให้โอกาส
ให้โอกาสให้อะไรคะ
ให้ความช่วยเหลือ
ให้ความช่วยเหลือ จากที่ทุกคนนี้ออกก็คือมีการให้โอกาสให้ความช่วยเหลือนอกจากให้สองสิ่งนี้แล้วค่ะสิ่งที่คนเรามักจะมองข้ามเนาะก็คือการ ให้เกียรติถูกไหมคะให้เกียรติความเป็นมนุษย์ของเขา
กำลังใจ
ให้ความเคารพให้การยอมรับเนี่ยค่ะคือสิ่งเล็กๆเลยที่เราสามารถช่วยเขาได้ทำให้เขารู้สึกว่าเอ้ยเขาก็เป็นมนุษย์ที่ เหมือนเรากับเรานะการที่เรามีตรงนี้ค่ะเราจะช่วยให้สังคมเราเป็นยังไงบ้าง
น่าอยู่มาก
ง่ายอยู่
น่าอยู่มากขึ้นแล้วก็อะไรคะ
มีความสุข
มีความสุขใช่อย่างที่ทุกคนบอกมาทีนี้ เราคำกริยาเนี่ยมันมี ประโยชน์กับเรายังไงเราพอจะทราบแล้วหรือยัง
ช่วย
มันช่วยในการสื่อสารง่ายๆมาก
ไม่รู้ว่าสื่อสารว่าทำอะไรอยู่
ถามว่าทำอะไรอยู่ข้างหลังค่ะ
ช่วยให้ ชัดเจนมากขึ้น
ชัดเจนมากขึ้นใช่ทีนี้ครูจะถามทุกคนว่าตั้งแต่เราเกิดมาเลยอะทุกคนว่าเราใช้คำกริยาอะไรบ้าง
เยอะ
เยอะเยอะมาก จริงเหรอ ใช้เยอะจริงเหรอคะ
เยอะจริง
เพื่อที่จะได้ทดสอบความกริยาของคนคนบอกฉันใช้เยอะมากเลยตั้งแต่เกิดมานี่ฉันใช้ตลอดถูกไหมคะ ครูมีเกมให้ทุกคนเล่นค่ะชื่อเกมว่ารถไฟคำกริยา โดยมีกติกาว่า คนแรกนะคะที่เป็นหัวขบวน พูดคำกริยาของตัวเองก่อน จากนั้นคนที่สองให้พูดคำกริยาของเพื่อนแล้วค่อยพูดคำกริยาของตัวเอง นึกภาพออกไหมคะต้องการตัวอย่างไหม ต้องการอย่างเช่นครูพูดคำว่ากิน
กินนอน
กินนอนนั่งอย่างเงี้ยค่ะ แต่กติกาของเราจะไม่ขนาดนี้เราจะจับเวลาค่ะภายใน3 วิ ถ้าใครพูดไม่ได้ตึ๊ดๆออกมาหน้าห้องค่ะ โอเคเริ่มจากทางไหนก่อนดีคะ เอาตรงนี้นะ เป่ายิงฉุบไหมเพื่อความยุติธรรมโอเค
จัดไป
เดี๋ยวใครชนะใช่ไหม
ค่ะชนะเริ่มก่อน
ยิงฉุบยิงฉุบ
โอเคนะคะ
โอ้
เริ่มนะคะหนึ่งนอน
นอนกิน
นอนกินหนึ่ง
นอนกินนั่ง
สามนั่ง
นอนกินนั่งเดิน
หนึ่ง
นอนกินนั่งยืน
หนึ่ง
นอน
สอง เอาเลย ออกมาเร็วได้แล้วต้องการอีกสักคนไหม
ยืน
เริ่มจากฝั่งนี้เอาออกมาก่อน
เริ่มใหม่ใช่ไหม
เริ่มจากฝั่งนี้ก่อนหนึ่งห้ามซ้ำคำเดิมที่พูดไปนะคะ
หยิบ
หยิบ
ไป
ลืม ขอเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อย ให้เพื่อนทำอะไรดีคะกิจกรรมพิเศษของเรา
อยากเห็นเพื่อน
อยากเห็นเพื่อนทำอะไรอ่ะ เพลงอะไรดีคะ เร็วเพลงอะไรเร็ว หรือว่าแดนเซอร์จะแบบอยากได้เพลงนี้เองอะไรอย่างเงี้ยเพลงอะไรดีคะ เอามี choice
ไม่ทำดีกว่า
หนึ่งไก่ย่างสองไก่ย่างและสามไก่ย่างว่าฮิปอ่ะร้องตามค่ะฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลาตาลาลาตาลาลาตาลาโอเคได้
ใช่ไหมคะ
ถ้าได้แล้วใช่ไหมคะเมื่อกี้ครูไปแล้วเขาได้ไหมคะ ก็ฮิปปกตินะคะฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้ายมันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลาตาลาลาตาลาลา โอเคทุกคนช่วยกันร้องค่ะ หนึ่งสองสาม
ฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่โอ้โหตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอ้าย
มันเดินอุ้ยอ้ายตาลาลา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  พอใจยังคะ พอใจหรือยัง เอาเสียงปรบมือให้เพื่อนหน่อยค่ะ
โอ้เพื่อนๆเต้นเก่งนะคะ อ๋อไม่ใช่ เมื่อกี้ ทุกคนตอบคำกริยามาหลากหลายมากแปลว่าใช้เยอะจริงนะคะ แต่ว่าคำกริยาคำเดียวโดดๆเนี่ย เราสื่อความหมายครบหรือยัง
ยัง
ยาก
ต้องมีอะไรอยู่ในนั้นด้วยคะ ต้องมีเป็นอะไรคะ เป็นอะไรเอ่ย เป็นอะไรคะ
ประธาน
เป็นอะไรคะ
เป็น
ประธาน
ประธานค่ะ
ประธานเป็นกรรมค่ะ
กริยาเหมือนกัน
เขาเรียกว่า
ต้องเป็นประโยค
เป็นประโยคถูกต้องค่ะ ซึ่งประโยคเนี่ยมีโครงสร้างก็คือ
ประธาน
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 กริยา
กริยากรรมถูกต้องนะคะ
กริยา
และทีเนี้ยครูก็เลยมี บัตรคำมาให้ค่ะ บัตรคำ10คำทุกคนจะออกมา11คำค่ะ ทุกคนจะต้องออกมาหยิบคนละ2คำ ซึ่งในเนี้ยจะมีทั้งคำนามสรรพนามคำกริยา หยิบไปแล้วทุกคนต้องดูว่าได้อะไร และเอาไปเรียงให้เป็นประโยคที่ได้ใจความกับเพื่อนๆสมมติ หมวย ใช่ไหมคะ ไม่ใช่ ต้องเป็นเพชรก่อนหมวยอย่างนี้ถูกต้องไหมอ่ะทุกคน มาหยิบได้ตามสบายค่ะ อยากได้คำไหน แจกเหมือนแจกไพ่เลย
อุ้ยทำไมหยิบคนสวยอ่ะ
ของไว้ด้วยเนาะ
สองใบ
วิ่ง
รู้ไหมให้ได้ใจความสมบูรณ์นะคะพร้อมหรือยังที่จะไปรวมกับเพื่อนๆ ดูเพื่อนๆรอบข้างว่าเอ๊ะใช่ไหมใช่ประโยคไหมครูให้เวลา10 วินะคะ
นี่
ต้องได้เป็นประโยคนะคะพร้อมไหม
น้องเบียร์คนสวย
ทุกคน
เสร็จแล้วค่ะ แต่ไม่หมด
ใช่ไหมอ่ะ อ่านดูดีๆ ใช่หรือเปล่า
น้องเบียร์คนสวย
ใช่ไหม ใครมีผลนะ
ฝนอยู่นี่
ความหาโพ
น้องเจี๊ยบต้องมีกลุ่มด้วยนะคะ
สองคน น้องเบียร์น้องเบียร์
ก็เขาสวยของคน
เอ๊ะอันไหนผิดนะ
มันต้องมีคำว่าเป็นอยู่
อันไหนดูผิด
มีอะไรบ้างคะมี
อันไหนดูผิด
มีเป็นมีวิ่ง
วิ่ง มีประธานยังคะ
ประธานมีคนนึง
มีน้องป้า
เอ๊ะ
เอ๊ะ
เอ๊ะ ตกหนัก
กับน้องป้าวิ่ง
น้องตาวิ่ง
น้องต้าวิ่ง เอาประโยคน้องต้าวิ่งก่อน ประโยคเนี้ยคำไหนเป็นกริยาคะ
วิ่ง
วิ่ง คำว่าวิ่งที่เป็นคำกริยาเนี่ย มันต่างจากคำกริยาในประโยคอื่นไหม เหมือน เอ๊ะทำไมมันสั้นกว่าชาวบ้านชาวช่องเขาเอ่ย
จริงๆมันต้อง
ใช่
อยู่ที่ว่า
กริยาที่ไม่ต้องมีกรรม
วิ่งเป็น
โอ้ เขาเรียกว่าอะไรคะ
เรื่องตอบดังๆ
รู้ไหมเอ่ย
เป็นกริยาที่ไม่ต้องการกรรมมารองรับก็ได้ค่ะ
ใช่ เขาเรียกว่าอกรรมกริยาค่ะจะเพชรเก่งมากค่ะ ต่อไป คำนอกจากคำว่าวิ่งเนี่ย มีคำอื่นได้อีกไหมคะ?